ดิจิมอนหุ่นเชิดดิจิมอน Puppet ที่เราไม่รู้ว่าตัวจริงของเขาคือใคร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับคือผมเนี่ยได้รับ รีเควส มานะครับว่าอยากให้ทำคลิปหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งที่สุดเนื่องจากว่าผมเคยทำคลิปดิจิมอนพืชที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วหมาป่าที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดไปก็แล้วนะครับซึ่งประเภทของหุ่นเชิดเนี่ยถือว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็โอเคนะในการที่จะทำข้อมูลออกมาเนาะเพราะว่าดิจิมอนหุ่นเชิดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่เรามักจะมองข้ามไปนะครับเหมือนกับดิจิมอนแนวกลายพันธุ์ที่ผมเคยทำออกไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือดิจิมอนหุ่นเชิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามานิยามกันก่อนเนาะว่าดิจิมอนหุ่นเชิดเป็นยังไงนะครับดิจิมอนหุ่นเชิดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราตีความจากของที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจะขึ้นชื่อประเภทว่า Puppet ครับผม Puppet เนี่ยอ่ามันแปลว่าหุ่นเชิดได้ไหมมันก็แปลว่าหุ่นเชิดได้นะครับทีนี้เนี่ยเรามานิยามกันให้ลึกอีกนิดนึงนะครับคำว่าหุ่นเชิดเนี่ยบางทีมันไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเหมือนกับตุ๊กตาตัวนึงที่มีเชือกผูกไว้แล้วก็เชิดไปเชิดมาอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นหุ่นเชิดในแง่ที่ว่ามีอะไรบางอย่างที่เชิดมันอยู่เบื้องหลังนะครับในความหมายก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวนั้นที่เราเห็นแต่ว่ามันเหมือนกับมีใครบางตัวเนี่ยที่แบบว่าอยู่ในนั้นน่ะแล้วก็ควบคุมไอ้ตัวนี้อีกทีนึงนะครับผมยกตัวอย่างถ้าเป็นดิจิมอน Puppet หรือแบบหุ่นเชิดในดวงใจของผมหรือถ้าเกิดว่าเป็นภาพจำของใครหลายๆคนนะครับมีสองตัวคือมอนไซเอมอนกับเอเตมอนครับผมทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามอนไซเอมอนกับเอเตมอนไอ้สองตัวนี้แม่งไม่ใช่ดิจิมอนที่เห็นเป็นแบบเป็นหมีแล้วก็เป็นลิงนะมันคือดิจิมอนบางตัวที่มาใส่หุ่นเชิดตัวนี้อีกทีนึงเออก็เลยกลายเป็นมอนไซเอมอนแล้วก็เอเตมอนนะครับทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดิจิมอนแนวๆเนี้ยมันก็มีเยอะนะครับบางตัวเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็รู้ว่ามันเป็นหุ่นเชิดเลยนะครับเป็น Puppet เลยแต่ว่าบางตัวเอ้าไอตัวนี้เป็น Puppet ด้วยเหรอ <laughs> นะครับผมเออก็คือผมก็เลยคัดมานะครับว่าดิจิมอนที่เป็นแบบ Puppet ที่เก่งๆนะครับผมมันมีตัวอะไรบ้างนะครับปรากฏว่าดิจิมอน Puppet หรือหุ่นเชิดที่ได้มาจากของอนิเมะมีน้อยมากจริงๆครับผมเออก็ในส่วนของข้อมูลที่ผมหามานะครับผมเนี่ยคัดมาสิบตัวซึ่งสิบตัวเนี่ยมีแค่ตัวเดียวครับผมที่เป็นร่างสุดยอดนะครับแล้วก็อีกเก้าตัวก็จะเป็นระดับแบบประมาณร่างสมบูรณ์เนาะแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ดูไม่ค่อยจะเก่งเลย <laughs> นะครับใช้คำนี้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับสเกลของแต่ละภาคแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีดิจิมอนที่เก่งกว่าตัวนี้อยู่เยอะนะครับผมก็เลยจะขอเสริมให้เป็นพิเศษนะครับก็คือว่าผมเอาสิบตัวจากอนิเมะมาใช่ไหมว่าแล้วจะมาคุยให้ฟังว่าเอ้ยใครมันน่าจะเก่งสุดนะครับแล้วก็ไอในบรรดาสิบตัวเนี้ยนะครับผมมันมีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับที่สามารถวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดได้แต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นในอนิเมะครับผมเออผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าในเมื่อแบบว่ามันสามารถพัฒนาเป็นร่างสุดยอดได้แล้วเนี่ยผมก็ขอเอามาพูดคุยให้ทุกคนฟังดีกว่านะครับเผื่อจะได้รู้จักไอ้พวกนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้มันก็ยังเป็นประเภท Puppet อยู่เหมือนเดิมนะในแง่ที่ว่ามันวิวัฒนาการไปเป็นร่างสุดยอดแล้วก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดในคลิปนี้นะครับจะประกอบไปด้วยดิจิมอนทั้งหมดสิบสี่ตัวที่ผมจะเอามาคุยกันนะครับผมอ่ะทีนี้เอาส่วนเนื้อหาของอนิเมะมาคุยกันก่อนนะครับสิบตัวนั้นจะมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะตัวนี้มีชื่อว่าแพนดามอนครับผมแพนดามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภท Data นะครับ ตัวของมันเนี่ยผมต้องบอกเลยนะเมื่อกี้มีการเกริ่นไว้แล้วใช่ไหมว่าบางตัวเอ้าเพิ่งรู้ว่ามันเป็น Puppet หรอนะครับผมก็คือว่าตัวแพนดามอนนะครับมันเป็นดิจิมอนที่ก็คอนเซปต์เดิมครับผมก็คือว่าเป็นใครบางคนเนี่ยมาสวมชุดแพนด้านะครับแล้วก็กลายเป็นร่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยเออซึ่งก็เป็นดิจิมอนที่มีความอ่าเป็นแพนด้าเนาะแล้วก็นิสัยของมันจะนิ่งๆจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะครับแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วครับมันก็เป็นหมีเนาะพอเป็นหมีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเทียบกับตัวมอนไซมอนนะครับว่ากันว่าตัวของแพนดามอนเองเนี่ยมีความอิจฉาต่อมอนไซมอนเพราะว่ามอนไซมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เหมือนกับว่าได้รับความรักได้รับความแบบว่าเทิดทูนจากพวกเด็กๆมากกว่านะครับผมส่วนตัวเองก็รู้สึกว่าหน้านิ่งๆแล้วเนี่ยก็ยิงๆนะดูยิงๆไงคนก็เลยแบบไม่ค่อยสนดิจิมอนตัวอื่นก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยก็เลยจะมีความอิจฉาตรงนี้นะครับผมแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่ไก่กานะครับความสามารถในการต่อสู้ก็ค่อนข้างจะโอเคแต่ว่าในแง่ของที่เราได้เห็นอนิเมะเราจะไม่ได้เห็นเขาต่อสู้แบบเยอะขนาดนั้นแต่ว่าโอเคความเป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็การที่ข้อมูลบอกมาอย่างนี้แสดงว่าเขาก็น่าจะเก่งประมาณหนึ่งนะครับข้อมูลอีกอันหนึ่งก็บอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ประชากรน้อยนะครับก็คือว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นแพนดามอนอยู่ตาม Digital World ง่ายๆนะครับอาจจะเป็นดิจิมอนที่มีความ rare นิดนึงนะครับผมท่าไม้ตายของเขาคือ Animal Nail ครับผมก็คือจะข่วนด้วยกรงเล็บของแพนด้านั่นเองนะครับผมอ่ะก็สวมตุ๊กตาแพนด้าแล้วก็ใช้โจมตีด้วยกรงเล็บของแพนด้านะครับผม เออนะอ่ะตัวต่อไปนะครับผมตัวอันดับที่เก้าคือพัมคิมอนครับผมพัมคิมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภท Data นะครับผมตัวนี้ก็ที่จริงผมนึกว่าเป็นไวรัสเนาะดูมันดูมีความน่ากลัวนิดนึงนะครับเราจะได้เห็นไอ้ตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นมาในภาค Ghost Game ด้วยแล้วก็จะมีของภาคแรกเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีการกลายพันธุ์มาจากคอมพิวเตอร์ไวรัสนะครับแล้วก็ไปประสานข้อมูลกับตุ๊กตาฟักทองก็เลยกลายเป็นไอ้ตัวนี้นะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าใครแบบสวมไอ้ตัวนี้อยู่นะครับก็ก้ำกึ่งนะครับว่าเอ้ยจะมีคนสวมไหมหรือว่าร่างกายของมันเป็นตุ๊กตาผีสิงซะเฉยๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าได้ความว่าเป็นดิจิมอนแบบน่าจะเป็นผีเหมือนกันแหละนะครับที่มาสวมชุดฟักทองแล้วก็กลายเป็นพัมคิมอนตัวนี้นะครับผมซึ่งพัมคิมอนตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะมีความน่ากลัวแต่ความจริงแล้วนะครับไวรัสคอมพิวเตอร์ที่กลายพันธุ์เป็นในตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นไวรัสที่เลวร้ายอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของมันเองก็ไม่ได้มีนิสัยที่เลวร้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูของในภาคภาคแรกสุดเลยนะเราจะได้เห็นว่ามันก็เป็นเพื่อนสนิทกับกอตซูมอนนะครับแล้วก็มันก็จะไม่ได้แบบทำร้ายผู้คนอะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นนิสัยที่อ้างอิงจากตัว Data ของมันนะครับว่ามันไม่ได้เป็นดิจิมอนที่เลวร้ายดุร้ายอะไรชอบทำร้ายผู้คนขนาดนั้นแต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งที่จะสู้เนี่ยมันก็สามารถต่อสู้ได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นเต็มๆครับผมแต่ความน่ากลัวของมันเนี่ยผมมองว่าเราจะได้ไปเห็นตอนดู Ghost Game ครับก็คือว่าอันนั้นอ่ะมันก็เป็นการล่ามนุษย์ไงมันก็ไม่ได้ต่อสู้กับดิจิมอนเพียวๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอันดับเก้านี่แหละนะครับน่าจะเป็นอันดับที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับตัวพัมมอนนะครับหรือพัมคีมอนนั่นเองเนาะท่าไม้ตายของเขานะครับคือ Trick or Treat ครับผมเป็นการปาฟักทองที่ด้านในไม่มีอะไรเลยครับผมโจมตีใส่ศัตรูให้เกิดแรงระเบิดดังตุ้มนะครับผมก็จะได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับอันดับที่แปดของคลิปนี้คือมอนไซมอนครับผมมอนไซมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภทวัคซีนครับตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีปริศนาเยอะนะครับก็คือในมีตัวใครตัวหนึ่งเนี่ยเขาไปสวมตุ๊กตาหมีนะครับผมซึ่งตุ๊กตาหมีนี้จะมีซิปอยู่ที่ด้านหลังว่ากันว่า คนที่เข้าไปใส่มันเนี่ยแหละครับก็คือแบบว่าใส่เองรูดซิปเองนะครับเราก็จะไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นใครตัวของมันเป็นดิจิมอนที่มีความน่ารักนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ดิจิมอนตัวอื่นนะครับผมหรือพวกเด็กๆดิจิมอนอะไรพวกนี้จะกลัวมอนไซมอนสิ่งที่น่ากลัวมีเพียงสิ่งเดียวคือแววตาครับผมแววตานี่คือแบบจะดูมีความน่ากลัวนิดนึงนะเป็นดิจิมอนที่มีนิสัยชอบมอบความรักให้กับคนอื่นนะครับดูจากท่าไม้ตายของมันก็ใช่นะครับผมก็คือ Lovely Attack ครับเป็นการยิงหัวใจใส่ศัตรูนะครับแต่ว่าไม่ใช่หัวใจที่ทำให้เกิดความรักอย่างเดียวนะครับมันทำให้เกิดการโจมตีได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมตามชื่อเนาะ Lovely Attack ครับผมผมขอเสริมข้อมูลของตัวมอนไซมอนให้อย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่ามันเป็นใครเนาะที่มาสวมตุ๊กตาของมอนไซมอนนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมดิจิมอนภาคหนึ่งนะครับผมภาค World หนึ่งเนาะเราจะได้เห็นว่ามันมีเมืองของเล่นครับผมซึ่งมีตุ๊กตาของมอนไซมอนอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็เราจะต้องให้นูเมมอนเนี่ยไปสวมตุ๊กตานี้นะครับพอสวมตุ๊กตานี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะกลายเป็นมอนไซมอนครับพอเขากลายเป็นมอนไซมอนเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่มีความแกร่งมากเพราะฉะนั้นผมขอตีความในแง่ที่ว่าคนที่อยู่ข้างในตัวของมอนไซมอนก็คงเป็นนูเมมอนใช่ไหมแต่ไม่ใช่นูเมมอนธรรมดาครับผมไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่านูเมมอนเข้าไปแล้วเนี่ยตุ๊กตาเนี้ยมันก็มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสามารถต่อสู้ได้มีพละกำลังมหาศาลมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของตุ๊กตาหมีตัวนี้น่าจะมีความแข็งแกร่งพอควรที่จะมอบให้กับผู้ที่อยู่ข้างในนะครับในส่วนของการต่อสู้ในอนิเมะอย่างที่บอกไปนะครับบทบาทก็จืดจางเหมือนกันนะครับผมไม่ได้แบบต่อสู้อะไรเยอะแยะแต่ว่าก็ให้เห็นว่าดิจิมอนที่เป็นตัวเต็มวัยก็สู้มันไม่ได้เออมันก็เป็นดิจิมอนเบอร์ๆที่แบบสามารถต่อสู้กับดิจิมอนระดับร่างสมบูรณ์ได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้ตัวต่อมานะครับอันดับที่เจ็ดของคลิปนี้ผมใช้คำว่าเจ็ดแบบเลียบเคียงกับแปดนะครับก็คือจะเป็นวารุมอนไซมอนนะครับผมหรือจะเรียกเป็นชื่อภาษาไทยว่ามอนไซเอมอนชั่วร้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสครับผมตัวของมันเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ดูหน้าตาก็รู้เนาะว่ามันไม่น่าจะใช่คนดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะก็คือมันเป็นดิจิมอนที่มีความมืดมนนะครับผมแล้วก็ใครที่เห็นมันเนี่ยบางครั้งก็จะเกิดอาการเศร้านะครับหมดแรงใจที่จะมีชีวิตต่อนะครับผมเออซึ่งนั่นน่ะก็เป็นความปรารถนาของมันนะครับมันเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนกับมอนไซมอนแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยรวมๆมันก็จะดูเป็นความชั่วร้ายมากกว่านะครับที่แขนซ้ายของเขานะครับผมเขาจะสลักคำว่าชั่วร้ายติดอยู่นะครับก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าข้างในคือใครเหมือนกันครับผมที่น่าสยองขวัญเลยสำหรับตัวมอนไซมอนชั่วร้ายนะครับก็คือเห็นตรงพุงมันไหมครับผมพุงของมันนะครับจะมีเหมือนกับดวงตามองออกมาครับผมเออก็คือเหมือนกับจะมองด้วยความคาดแค้นนะครับผมแบบแสดงว่าดิจิมอนที่อยู่ข้างในนะครับจะไม่ใช่ดิจิมอนที่ดีเหมือนกับของมอนไซมอนอย่างแน่นอนนะครับท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือ Heartbreak Attack ครับก็คือจะเป็นการโจมตีให้ศัตรูรู้สึกเศร้าหม่นหมองไม่มีแรงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกนี้ครับผมเออสมชื่อท่านะ Heartbreak Attack นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยการโจมตีของเขาก็ไม่ใช่ Heartbreak Attack อย่างเดียวนะครับเขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะโจมตีทางกายภาพได้ด้วยมือซ้ายของเขานะครับผมมือซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสิ่งที่มอนไซมอนไม่มีนะครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่า Bear Claw นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นกรงเล็บหมีนั่นแหละเอาไว้ข่วนศัตรูได้นะครับผมในบทบาทของเขาในอนิเมะที่ผมเห็นแล้วแบบจำๆเลยไม่นับภาคคอสบอลนะครับภาคคอสบอลแม่งสเกลเละเทะ เกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของภาคที่อ่าอย่างภาค Frontier เนาะที่เราจะได้เห็นว่ามอนไซมอนมันก็กลายเป็นมอนไซมอนชั่วร้ายได้เหมือนกันจากแบบนิสัยโมโหไวรัสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในของภาคหนึ่งเราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นลูกน้องของมุเกนดามอนด้วยนะครับผมเป็นหนึ่งในกองทัพเมทัลเอ็มพายนั่นเองนะครับแต่ว่าบทบาทการต่อสู้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจะไม่ได้เห็นต่อสู้กับดิจิมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ซะทีเดียวนะเออผมก็เลยตีความจากความโหดที่มันมีนะครับผมแล้วก็จากโปรไฟล์นะเออรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ดิจิมอนที่แบบว่าไก่กานะครับศัตรูอื่นจะมาเล่นงานไม่ได้ง่ายๆอย่างเงี้ยเออมันก็ต่อสู้นะครับพร้อมที่จะ fight ได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยให้เป็นอันดับที่เจ็ดไปนั่นเองครับต่อไปนะครับผมจะเป็นเอเตมอนครับเอเตมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสนะครับผมรูปร่างของมันนะครับก็คือเป็นลิงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ลิงครับผมที่อยู่ข้างในนะถือว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูภาคหนึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันดูแบบเก่งนะเอเตมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ดีนะครับเออก็คือสมกับที่ว่ามันชอบหลงตัวเองว่ามันคือดิจิมอน king นะครับผมก็คือจะเป็นแบบราชาของดิจิมอนทั้งหลายนะครับว่ากันว่าตัวนี้เป็นดิจิมอนที่มีเป็นขั้วตรงข้ามของมอนไซมอนเลยชุดลิงที่เขาใส่อยู่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ชุดแบบหนังยางลิงธรรมดานะเออมันเป็นชุดที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ประมาณหนึ่งนะครับก็คือถ้าอิงจากการต่อสู้ที่ต่อสู้กับดิจิมอนร่างตัวเต็มวัยของเด็กๆที่ถูกเลือกในภาคหนึ่งนะครับเขาเนี่ยก็สามารถที่จะรับมือกับพวกเด็กๆได้อย่างสบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดิจิมอนโตเต็มวัยรุมนะครับเอเตมอนก็สามารถจัดการได้อย่างสบายเนาะแล้วก็ในการต่อสู้ที่เขาเกือบตายมาแล้วเนี่ยก็โดนไอ้นาโนมอนดึงไปลงหลุมดำใช่ไหมก็ไม่ตายครับผมเออข้อมูลแบบจะถูกย่อยแล้วแต่ว่าเอเตมอนสามารถต้านทานไว้ได้เออแสดงว่ามันก็เป็นดิจิมอนที่น่าจะกระดูกหนาเบอร์หนึ่งนะครับผมเออก็คือแข็งแกร่งนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการต่อสู้ของเขาเนี่ยเขาก็สามารถต่อสู้ได้ในเชิงที่ว่าทำให้ศัตรูหมดแรงใจด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Love Serenade ครับผมแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือการโจมตีให้ศัตรูได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยท่า Dark Spirit นะครับก็คือการปาบอลสีดำโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับผมนิสัยของเขาก็ที่จริงเป็นดิจิมอนที่มีความดุมีความชั่วร้ายนิดนึงนะแต่ว่าอีกอันนึงที่เป็นงานอดิเรกของเขาเลยคือเขาชอบเดินทางครับผมเดินทางเพื่อหาพวกพ้องมาเป็นลูกน้องของเขานั่นเองนะครับผมอ่ะสรุปว่าดีไม่ดีวะเนี่ย นะต่อไปจะเป็นอันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้าคือเบสซูมอนนะครับผมเบสซูมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภท Data ครับไอตัวนี้นะผมจะบอกว่าเอ่อตอนแรกลังเลนะครับว่าจะเอามันมาอยู่แบบอันดับห้าดีไหมว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออปรากฏว่าเฮ้ยดูข้อมูลไปดูข้อมูลมาห้าได้ห้าได้นะครับผมคือต้องบอกว่าดิจิมอนตัวอื่นนะครับอย่างมอนไซมอนเนี่ยผมมองว่าชุดตุ๊กตาหมีของมันเนี่ยก็สามารถเสริมพลังให้กับผู้สวมใส่ได้ใช่ไหมแล้วก็ชุดของเอเตมอนเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เสริมความแข็งแกร่งได้นะครับแต่ว่าตัวของเบสซูมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความกวนตีนเยอะมากนะครับเราจะได้เห็นเขาอยู่ในดิจิมอนภาค Cross War Hunter นะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีนิสัยชอบหลอกล่อศัตรูด้วยการปลอมเป็นดิจิมอนตัวนู้นตัวนี้ได้นะครับผมเออซึ่งอ่าเขาเป็นดิจิมอนที่เหมือนกับเป็น puppet เหมือนกับมอนไซมอนกับเอเตมอนแหละนะครับแต่ว่าการก๊อปปี้นู่นนี่นั่นของเขานะครับมันไม่ได้ก๊อปปี้ธรรมดานะมันก๊อปปี้แล้วก็เอาความสามารถของดิจิมอนตัวนั้นมาใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมดแบบมันเคยปลอมตัวเป็นอะไรมั่งโอ้โหในภาค Cross War Hunter ทุกคนไปดูได้เลยครับเป็นเชามอนก็ได้นะเป็นแองเจมอนก็ได้ เป็นโอเมกามอนก็ได้ครับผมเออเอ็กซามอนยังได้เลยไอ้ที่เป็นรอยัลไนท์อ่ะเออคือแบบว่าปลอมตัวได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าความเก่งก็ไม่ได้ตามไปนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้ใช้ความสามารถของดิจิมอนที่มันปลอมตัวได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการต่อสู้เนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ได้สามารถกดดันศัตรูได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่เบอร์นี้ของมันเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมเอออันนี้เป็นการตีความของผมเองนะครับท่าไม้ตายของเขาเองเนี่ยมีสองท่านะครับท่าแรกคือซึโคมิพันช์ครับผมเป็นการต่อยให้ศัตรูหมดพลังนะครับซึ่งหมัดนี้ว่ากันว่ามันดูไม่ค่อยมีแรงเลยนะครับต่อยเบาๆแต่ว่าศัตรูก็สามารถหมดพลังหมดแรงได้เหมือนกันนะครับหมดแรงในที่นี้คือแบบได้รับความเสียหายจนแบบว่าไม่สามารถต่อสู้ได้ต่อนะครับผมเออเป็นท่าไม้ตายที่แบบว่า one hit เค โอ ได้เหมือนกันนั่นนี่นะครับผมอีกท่าหนึ่งคือโคแก๊กครับผมโคแก๊กเนี่ยมันแปลว่าแก๊กหนาวๆครับผมคือต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยเราเนี่ยเวลาเล่นมุกแป๊กเนี่ยมันจะเรียกว่าแป๊กใช่ไหมเออมุกแป๊กเนี่ยแบบมันไม่ขำไงแต่ว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นนะครับเวลาเล่นมุกแป๊กเนี่ยเขาจะใช้คำว่าหนาวครับผมหนาวในที่นี้คือแบบมุกมันไม่ฮาจนแบบว่าอากาศมันเย็นแล้วรู้สึกหนาวๆเลยอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นประมาณนั้นเขาโคเนี่ยก็คือเย็นใช่ไหมแก๊กก็คือแบบว่าเป็นมุกตลกอะไรพวกนี้โคแก๊กเนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เล่นมุกให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกหนาวจนขนลุกครับผม <laughs> มึงเรียกว่าท่าไม้ตายได้ยังไงวะเนี่ยนะเออก็เป็นท่าไม้ตายอันหนึ่งที่ผมมองว่า stop การเคลื่อนไหวของศัตรูได้ดีนะครับผมในภาค Cross War Hunter เราก็จะได้เห็นว่าไทกิก็มีการเล่นมุกสวนไปนะครับทำให้หนาวกันทั้งคู่เลยครับผม <laughs> นะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะว่าเก่งก็เก่งไหมนะแต่ว่าแต่มันไม่อ่อนแน่นอนครับผมมันดูแบบมีความสามารถที่จะก๊อปปี้อะไรพวกนี้ได้ผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นดิจิมอนที่เก่งเบอร์หนึ่งเลยนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมจะเป็นอันดับสี่แล้วนะครับผมที่จริงผมขอเรียกว่าสามกับสี่เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะแต่ว่าไม่รู้จะเอาแบบตัวไหนมา <laughs> แบบว่าอยู่สามอยู่สี่เลยนะครับก็เลยเดี๋ยวขอไล่ไปทีละตัวแล้วกันนะครับผมตัวแรกเนี่ย Bishop Chessmon ครับผม Bishop Chessmon เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสนะครับอีกตัวหนึ่งคือ Rook Chessmon ครับผมก็คือเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสเหมือนกันครับไอตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนที่ผมตอนหาข้อมูลของดิจิมอน Puppet เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเว้ยว่ามันมีดิจิมอนซีรีส์หนึ่งที่เป็นแบบเชสมอน chess คืออะไรครับคุณผู้ชม chess คือหมากรุกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นหมากรุกของฝรั่งนะครับผมก็คือเป็นหมากรุกที่เหมือนกับว่ามีการเล่น knight มีการ king มีการ queen bishop rook อะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับบ้านเราถ้าเป็นหมากรุกไทยก็คือจะแบบจะมีเป็นเบี้ยมีเป็นเรือเป็นม้าใช่ไหมเป็นโคนเป็นขุนอะไรพวกนี้เออก็คือจะต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าในซีรีส์ของเชสมอนนะครับมันจะมีการพัฒนาเป็น Knight Chessmon ในร่างตัวเต็มวัยใช่ไหมแล้ว Knight Chessmon เนี่ยสามารถพัฒนาร่างขึ้นมาได้สองสายครับผมซึ่งจะเป็น Bishop Chessmon นะครับกับ Rook Chessmon อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของไอ้สองตัวนี้นะครับผมคือมันจะมีสีขาวกับสีดำครับผมเออเคยเล่นหมากรุกกันไหมมันจะมีแบ่งสีใช่ไหมว่าเอ้ย สีนี้ตัวเรานะสีนี้ตัวอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ Bishop Chessmon กับ Rook Chessmon จะมีสีขาวกับสีดำครับผมทีนี้พูดในแง่ของ Bishop Chessmon ก่อนนะครับตัวนี้เป็นดิจิมอนสำหรับโจมตีครับผมก็คือเป็นดิจิมอนที่สามารถโจมตีระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมสองตัวนี้ผมจะบอกก่อนว่าเราจะได้เห็นเต็มๆก็ในภาคเซเบอร์นะครับผมเขาเป็นดิจิมอนของมิกิแล้วก็เมกุมิครับซึ่งเป็นหน่วยงานของดัตนั่นเองนะครับเออหน่วยงานดัตเนี่ยผมจะบอกว่าหลังๆเนี่ยในภาคเซเบอร์นะถ้าใครไปดูครับตอนแรกก็หน่วยงานนี้แม่งสู้เป็นอยู่สามคนก็ตัวพระเอกอะไรอย่างงี้นะครับผมหลังๆเนี่ยเออพวกแบบว่าหัวหน้าอย่างซัตสึมะเมกุมิมิกิอะไรพวกนี้เขาก็มีความสามารถในการที่จะต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวบิชอปเชสมอนเป็นสายโจมตีนะครับผมคำพูดติดปากของเขาคือนายท่านเอ๋ยขอพลังแด่ข้านะครับบอกก่อนเลยว่าไอ้พวกดิจิมอนซีรีส์เชสมอนจะมีประโยคที่ติดปากเป็นแบบแต่ละตัวเขาต่างกันไปนะครับผมส่วนท่าไม้ตายของบิชอปเชสมอนนะครับผมมีอยู่สามท่าด้วยกันนะครับท่าแรกคือ Bishop Laser ครับผมเป็นการยิงเลเซอร์เพื่อโจมตีในระยะไกลนะครับท่าที่สองคือ Bishop Cross ครับผมเป็นการสร้างอาคมกางเขนยิงใส่ศัตรูได้นะครับส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Magical Stick ครับผม Magical Stick ก็เป็นการสร้างภาพหลอนเพื่อหลอกล่อศัตรูให้โจมตีไม่โดนนะครับผมแล้วก็ตัวเองก็สวนกลับด้วยการโจมตีของตัว Bishop Chessmon เองนะครับส่วนตัว Rook Chessmon เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นด้านตรงข้ามของ Bishop Chessmon นะครับถ้าไอ้สองตัวนี้สู้ด้วยกันเนี่ยบอกเลยว่าดีนะครับเพราะว่า Rook Chessmon เนี่ยเขาเป็นดิจิมอนสายตั้งรับครับผมสายป้องกันเป็นดิจิมอนที่มีพลังป้องกันที่สูงมากนะครับการโจมตีเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่ว่าสามารถที่จะป้องกันการโจมตีแล้วก็ให้ศัตรูหมดพลังไปได้เองนะครับตัวของเขาเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากเลยคำพูดติดปากของเขานะครับคือไม่มีใครทำอะไรข้าได้นะครับผมเออดูมีความมั่นใจในการป้องกันของเขานะนะครับท่าไม้ตายของเขามีอยู่สามท่านะครับท่าแรกเนี่ยคือท่า Strong Fall ครับผม Strong Fall เนี่ยเป็นการเดินหน้าเพื่อบี้ศัตรูครับผมเออก็คือตัวของมันเนี่ยมีความใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถบี้ศัตรูได้นะครับส่วนท่าสองคือเป็นการใช้ Rook Gatling ครับผม Rook Gatling เนี่ยเป็นการยิงปืนจากแขนของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายที่สามนะครับสมการป้องกันของเขานั่นเองนะครับผมท่าไม้ตายมีชื่อว่า Castle Wall ครับผมก็คือเป็นการสร้างกำแพงปราสาทมหากาฬที่จะป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบได้นะครับเมื่อใช้ท่าไม้ตายนี้เนี่ย Rook Chessmon เขาจะอยู่นิ่งครับผมไม่เคลื่อนที่ออกจากจุดที่เขายืนอยู่นะครับแล้วก็สร้างกำแพงเสริมพลังป้องกันแล้วก็ทำให้การโจมตีทุกอย่างไร้ผลนั่นเองนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับดิจิมอนซีรีส์แบบว่าเชสมอนนะเออแบบดูแบบน่าสนใจนะครับผมในแง่ของการที่แบบต่อสู้ร่วมกันแบบนี้เนาะสำหรับ Rook Chessmon แล้วก็ Bishop Chessmon นั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับผมตัวที่อันดับที่สองนะคือโจฮักไคมอนครับผมโจฮักไคมอนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่น่ารักนะครับเพราะว่าเขาเป็นดิจิมอนสาวน้อยนะครับผมเป็นร่างสมบูรณ์รูปแบบ Puppet ประเภท Data นะครับเป็นผู้สาวที่สวมชุดหมูครับผมเดิมทีเนี่ยคุณเธอเป็นเทพธิดาที่อยู่บนสวรรค์ครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเผลอไปทำอะไรให้โอฟานิมอนโกรธและโอฟานิมอนเนี่ยก็โมโหนะครับพอโมโหปุ๊บเนี่ยก็ขับไล่โชฮักไคมอนออกมาจากแดนสวรรค์นะครับโดยที่ว่าเดิมทีเป็นสาวตัวน้อยๆนะครับแต่ว่าพอถูกขับไล่ออกมาปุ๊บก็มีชุดหมูติดมาด้วยนั่นเองนะครับผมด้วยความที่อดีตคุณเธอเป็นเทพธิดานะครับเขาก็จะมีความร่าเริงอยู่กับตัวเองบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะโมโหสุดขีดนะครับเหมือนกับยังเป็นเด็กแก่นๆอยู่นั่นเองนะครับส่วนอาวุธของเขาเนี่ยเขาจะมีอาวุธติดตัวนะครับผมอาวุธติดตัวของเขามีชื่อว่า Rocket T ครับ Rocket T เนี่ยเป็น มี booster ที่เสริมความแรงนะครับทำให้เขาโจมตีได้ดียิ่งขึ้นด้วยเนาะในส่วนของการที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนโลก digital world นะครับเขารักที่จะเดินทางเพื่อพัฒนาจิตใจให้สูงส่ง เพื่อไม่ให้อารมณ์ร้อนไม่ไปทำให้โอฟานิมอนโกรธอีกนะครับผมบทบาทในของภาคที่เราได้เห็นเลยก็คือจะเป็นภาค Cross War Hunter ครับผมเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจากดิจิมอน Armor ตัวหนึ่งชื่อ Opposamon นะครับซึ่งในส่วนของการต่อสู้ใน Cross War Hunter ผมไม่ค่อยอยากเอามาอ้างอิงกับตัวตนของโจฮักไคมอนสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยดูก็เก่งนะครับแต่ว่าในบทบาทการต่อสู้ในอนิเมะผมรู้สึกว่ากลางๆครับผมไม่ได้มีอะไรโดดเด่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งจริงนะแต่ว่าด้วยโปรไฟล์แล้วเดิมทีที่เขาเป็นอดีตดิจิมอนอ่าดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์เนาะดิจิมอนเทพที่อยู่บนสวรรค์อะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นดิจิมอนที่น่าจะมาอยู่อันดับสองได้นะครับน่าจะเก่งพอตัวเหมือนกันเนาะท่าไม้ตายของเขามีสามท่าครับผมท่าไม้ตายแรกคือเคียวชินโฮมรันครับก็คือเขาจะใช้ไอ้ Rocket Tail ของเขาเนี่ยนะครับ boost พลังเพิ่มความเร็วเพิ่มความแรงแล้วก็พุ่งเข้าไปตีศัตรูให้กระเด็นไปสุดขอบฟ้านะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือการโจมตีที่มีชื่อว่าดาดาดามินจิครับผมอ่าท่าไม้ตายนี้ก็เป็นการตีรัวๆครับผมไฮแลกนะครับผมเพราะว่าดูจากท่าไม้ตายดะดะดะใช่ไหมดะเนี่ยเขาจะใช้คันจิของภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าการตีนั่นเองนะครับผมเออเป็นท่าไม้ตายที่น่ารักนะครับส่วนท่าที่สามเนี่ยน่ารักที่สุดสำหรับโชฮักไคมอนแล้วนะครับก็คือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าบุตะโนะมารุยาคิครับผมบุตะโนะยารุมาคินะครับผมขอแปลภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนนะครับผมบุตะแปลว่าหมูมารุแปลว่าวงกลมยาคิแปลว่าย่างให้ไหม้ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับโชฮักไคมอนสามารถใช้ได้ตอนที่หิวครับผมเมื่อหิวแล้วใช้ท่าไม้ตายนี้ปุ๊บเนี่ยร่างกายของเขาจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมหาศาลครับผมพอมีอุณหภูมิสูงขึ้นมหาศาลปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาร่างกายที่ร้อนๆของเขานะครับไปกอดศัตรูครับผมแล้วศัตรูเนี่ยก็จะโดนไฟแผดเผาไปนั่นเองนะครับผมอ๋อเป็นท่าไม้ตายที่โคตรแหวกแนวเลยนะตัวต่อไปนะครับผมพินอคคิมอนครับผมอันนี้อันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะพินอคคิมอนเนี่ยครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ puppet ประเภทไวรัสนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าพินอคคิมอนนะครับได้อันดับหนึ่งแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดใช่ไหมสองคือเขาเป็นถึงหนึ่งในสี่ Dark Master นะครับถ้าบทในอนิเมะผมรู้สึกว่าการต่อสู้ถึงแม้ว่าจะปัญญาอ่อนนะครับผม <laughs> แต่มันก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะว่าการต่อสู้ของมันมันก็สามารถที่จะสังหารแบบดิจิมอนร่างสมบูรณ์ได้ในดอกเดียวอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกมันก็เก่งนะครับทีนี้ผมอยากเสริมข้อมูลให้อีกอันหนึ่งนะครับทุกคนรู้ไหมว่าพินอคคิมอนนะครับเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าเขาอ่ะมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับซึ่งชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าบางตัวก็แบบไม่เหมือนกับชื่อภาษาญี่ปุ่นเนาะอย่างมุเกนดามอนอย่างเงี้ยมุเกนดามอนนะครับคือถ้าชื่อภาษาอังกฤษของมันนะคือ Machine Dramon ครับก็คือเป็นมังกรเครื่องจักรนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวของพินอคคิมอนนะครับถ้าเกิดว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษของเขาคือชื่อว่า Puppetmon ครับผมเห็นไหม Puppet นะเป็นหุ่นเชิดแท้ๆเลยนะครับก็ตัวของมันเองก็เป็นหุ่นเชิดนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม้ของมันนะครับไม้ที่ก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นพินอคคิมอนทำมาจากร่างกายของจูเรมอนครับผมจูเรมอนเนี่ยว่ากันว่าเป็นดิจิมอนพืชที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับคือเหมือนกับเป็นผู้ปกครองป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ผู้คอยปกปักรักษาโลกดิจิตอลที่แบบเป็นพื้นที่ป่าอะไรพวกนี้นะครับ เท่ากับว่าไม้ของตัวจูเรมอนเองเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์มีความแกร่งอะไรพวกนี้มันก็เสริมให้ตัวของพินอคคิมอนเนี่ยมีความแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวของเขาเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่านิสัยอย่างหนึ่งที่เขามีเลยก็คือการเป็นดิจิมอนขี้โกหกนะครับผมซึ่งเวลาเขาโกหกเขาก็อาจจะจมูกยื่นออกมาเหมือนกับพินอคคิโออะไรพวกนี้นะ <laughs> ซึ่งก็เป็นดิจิมอนเบอร์นั้นนะครับในส่วนของการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูจากในอนิเมะนะครับในอนิเมะเนี่ยเขาก็สามารถใช้ความสามารถในการเชิดหุ่นนะครับผมเชิดควบคุมศัตรูได้นะครับควบคุมให้ศัตรูขยับตามที่ตัวเองต้องการอะไรพวกนี้ไปเนาะแล้วก็บางตัวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้ถ้าพลังจิตของเขาเนี่ยอ่อนกว่านั่นเองนะครับสำหรับท่าไม้ตายของเขาคือการใช้ Brit Hammer ครับผม Brit Hammer เป็นการตีค้อนนะครับผมสร้างลูกไฟนะครับที่มีความร้อนแรงแผดเผาศัตรูได้นะครับผมบางครั้งเนี่ยเขาก็จะใช้ค้อนเนี่ยทุบศัตรูเลยแล้วก็ใช้ Brit Hammer เนี่ยในการยิงไฟที่เผาผลาญศัตรูได้หลังจากทุบไปแล้วให้ศัตรูแบบได้รับความเสียหายจากค้อนไปนะครับผมอ่ะสิบตัวผ่านไปนะครับถ้าใครอยากรู้ story ของไอ้มีบางตัวนะที่มันสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับผมร่างสุดยอดของมันนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังสี่ตัวนะครับสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าฟังต่อพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับตัวแรกเนี่ยผมอยากจะยกเป็น Noble Pumpmon ครับผม Noble Pumpmon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ Puppet ประเภท Data นะครับไอ้ตัวนี้เป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจากพัมคิมอนครับผมอ่าเมื่อพัมคิมอนพัฒนาร่างเขาจะกลายเป็น Noble Pumpkinmon นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษพัฒนาด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาอยากสร้างรอยยิ้มให้กับดิจิมอนทั้งหมดบนโลก Digital World นะครับอ่าปฏิฐานแน่วแน่นะครับผมเป็นดิจิมอนที่นิสัยดีงามนะครับชอบคิดบวกแต่ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่เข้ามาทำร้ายเขานะครับผมเพราะว่าเขาเชื่อว่าศัตรูที่กล้ามาทำร้ายเขาศัตรูที่คิดร้ายกับเขาเนี่ยไม่คู่ควรที่จะได้รับรอยยิ้มที่เขามอบให้นะครับผมท่าไม้ตายของเขาคือ Trick or Treat Wallet ครับเป็นการใช้ระเบิดฟักทองอานุภาพทำลายล้างสูงนะครับระเบิดตุ้มทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายอย่างหนักส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Atlantic Drum ครับผม Atlantic Drum เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เขาเนี่ยจะใช้ซุปฟักทองของเขานะครับที่เป็นน้ำเนาะแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของศัตรูนะครับแล้วก็จะเกิดอาการระเบิดขึ้นโอ้โหท่าไม้ตายมันโคตรโหดเลยนะครับผมตัวต่อมานะครับผม Queen Chessmon ครับ Queen Chessmon เป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจาก Bishop Chessmon ก็ได้หรือ Rook Chessmon ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ของเชสมอนนะครับแข็งแกร่งกว่า King Chessmon แน่นอนนะครับผม King Chessmon จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับตัวของ Queen Chessmon เนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีพลังโจมตีที่มหาศาลมากนะครับเป็นดิจิมอนที่คอยปกป้อง King Chessmon เนาะเพราะว่าในเชิงของเกมหมากรุกแล้วเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้อง King อยู่แล้วเพราะถ้า King แพ้คือ game over นะครับผมคำพูดติดปากของเขาก็มีเหมือนกันนะครับคำพูดติดปากของเขาคือเทพแห่งหมากรุกโปรดยินยอมข้าด้วยนะครับไม่รู้ยินยอมอะไรเหมือนกันนะครับผมเออท่าไม้ตายของเขานะครับ Heart Breaker ครับผมเป็นการโจมตีด้วยดาบของเขานะครับโจมตีตรงไปที่ศัตรูเพื่อให้โดนจุดตายครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Queen Stamp ครับผมก็คือเป็นการกระทืบศัตรูให้แหลกนะครับผมถือว่าเป็นดิจิมอนที่เอาง่ายๆเลยครับเอามาเพื่อบดขยี้ศัตรูเลยนะเพราะผมรู้มาว่าตัว Queen นะครับในเกมหมากรุกเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้แบบหลากหลายแล้วก็น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะอ่าทีนี้เราจะมาพูดถึง King Chessmon นะครับไอตัวนี้ก็เป็นร่างสุดยอดรูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นราชาของเหล่าเชสมอนเลยนะครับ มีจักรวรรดิเชสมอนอยู่บนโลกดิจิตอลด้วยแต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะครับเขาจะปกครองพวกเชสมอนนะครับไม่ว่าจะเป็น Knight เชสมอนเนาะไม่ว่าจะเป็นบิชอปเชสมอนแล้วก็รุกเชสมอนอะไรพวกนี้แต่ว่านิสัยของเขาเป็นราชาที่ขี้ขลาดมากนะครับผมการโจมตีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวนะครับผมเวลาลำบากก็คือเขาจะเป็นดิจิมอนที่ชอบหนีนะครับถ้าในเกมแบบว่าหมากรุกจริงๆ king ก็ต้องหนีแหละนะครับผมเออก็คล้ายๆกันนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ไม่ค่อยสนลูกน้องนะครับผมลูกน้องจะเป็นตายยังไงก็ตามเนี่ยเขาต้องรอดนะครับผมคำพูดติดปากเขาคือใครหนีเร็วกว่าคนนั้นรอดนะครับเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความฉลาดแกมโกงนะครับชอบเอาตัวรอดแล้วก็เห็นแก่ตัวมากๆเลยนะแต่ว่าการโจมตีของเขาก็ไม่ค่อยเป็นผลนะครับการโจมตีของเขาเนี่ยที่รุนแรงที่สุดเลยนะท่าไม้ตายมีชื่อว่า Checkmate ครับผม Checkmate ก็จะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ารุกฆาตนั่นเองนะครับผมท่าไม้ตายนี้เนี่ยเขาจะระเบิดพลังตอนที่ถูกไล่ต้อนจนสุดแล้วนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูได้รับแรงระเบิดจากท่านี้ของเขานั่นเองนะครับแต่ปกติแล้วเขาจะใช้ท่านี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าใช้ท่านี้ปุ๊บเนี่ยพลังของเขาจะหมดทันทีนะครับผมก็ใช้เมื่อมีภัยเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกท่านึงคือ King Stick ครับผม King Stick ก็เป็นการสร้างตัวแทนนะครับผมใช้คำว่าสร้างแบบเชสมอนที่เป็นแบบตัวปลอมอะไรพวกนี้เข้ามาโอบล้อมตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองเอาไว้นั่นเองเนาะแล้วก็ท่าที่สามครับท่าที่สามตลกมากนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า King Dash ครับผม King Dash เนี่ยเป็นการเสริมพลังให้ตัวเองหนีรอดได้เร็วขึ้นนะครับผมโอ้โหท่าไม้ตายมึงก็เอามาเพื่อปกป้องตัวเองเหมือนกันได้นะเอามาเพื่อหนีนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็เป็นร่างสุดยอดของเอเตมอนครับไม่ใช่เมทัลเอเตมอนนะครับเมทัลเอเตมอนเป็นดิจิมอนไซบอร์กนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เอามารวมในคลิปนี้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า King Etemon ครับผม King Etemon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ Puppet ประเภทไวรัสนะครับไอตัวนี้เป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจากเอเตมอนอีกสายหนึ่งนั่นเองเนาะเขาเนี่ยจะเหมือนกับมีความเย่อหยิ่งมากขึ้นนะครับผมมีความเย่อหยิ่งมากขึ้นเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเอเตมอนเนี่ยเขาจะหลงตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยคือราชาของดิจิมอนเนาะแต่ว่าคราวนี้ King Etemon เนี่ยเขาจะเรียกฉายาของเขาว่า King of Kings ครับผมก็คือเป็นราชาในราชานั่นเองนะครับผมที่หน้าอกของเขานะครับจะมีการสลักคำว่ามหาราชันอยู่ที่ชุดลิงของเขานะครับอ่าใช้คำว่าชุดลิงเนาะเพราะว่าชุดที่เขาสวมอยู่ก็เหมือนเดิมครับผมเขาเนี่ยมีการมาสวม puppet นะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเป็นใครเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอน puppet อีกตัวหนึ่งที่มีโปรไฟล์ดีนะครับน่าสนใจ ในส่วนของท่าไม้ตายของเขานะครับคือซารุชิไบครับผมซารุชิไบเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลเป็นไทยได้ว่าละครลิงครับผมละครลิงนี้นะครับจะทำให้ศัตรูหมดใจที่จะต่อสู้ครับผมเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับ Love Serenade ของเอเตมอนนั่นเองนะครับผมแหมมึงเป็น King เอเตมอนทั้งทีมแทนที่จะโจมตีแบบมีประสิทธิภาพมากกว่านี้หน่อยนะไม่ได้เลยทีเดียวนะเออทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอน puppet นะครับผมสิบตัวที่เอามาจากซีรีส์อนิเมะเนาะแล้วก็โปรไฟล์ก็เป็นอย่างที่บอกไปนะครับเท่าที่ดูเนี่ยบทบาทมันจะน้อยเกินทุกตัวเลยนะเออถือว่าถ้าเด่นสุดเนี่ยน่าจะเป็นพิทอกคิมอนนะครับเออแต่ว่ามันก็มี story ที่น่าสนใจนะว่าเอ้ยพวกหุ่นเชิดเนี่ยมันเราไม่รู้เนาะว่าตัวจริงของมันคือใครเหมือนกับดิจิมอนกลายพันธุ์อ่ะมึงกลายพันธุ์มาจากอะไรบางทีเราก็ไม่รู้ยังมีปริศนานู่นนี่นั่นอยู่อะไรพวกนี้ไปนะเออถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาลองพูดคุยกันได้นะครับสามารถเสริมอะไรที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก request หนึ่งนะครับที่ ผมต้องขอบคุณนะครับที่ request กันเข้ามาเนาะส่วน request ของดิจิมอนประเภทอื่นๆที่แข็งแกร่งที่สุดนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้เออแล้วก็มีอีกหลายอันเลยนะผมผมจดไว้เหมือนกันนะถ้าตรงไหนทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปเป็นการตอบ request ให้อีกทีหนึ่งนะครับมีหลายหัวข้อเลยน่าสนใจมากนะครับขอบคุณจริงๆที่ request เข้ามาเนาะแต่ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ